สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องขายปากกาหยอดเหรียญแบบ 1 สีอัตโนมัติ ควบคุมด้วย ESP32 ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนตัว ESP32 ครับ Wi-Fi โมดูลเป็นตัวประมวลผลหลักนะครับทำการ interface กับตัวหน้าจอ LCD ขนาด 16 คูณ 2 บรรทัดแบบ I2C ครับเพื่อแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจำนวนเงินที่หยอดและนะครับจำนวนปากกาที่สามารถที่จะทำการจ่ายได้นั่นเองครับโดยในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Cold Receiver นะครับที่สามารถรับได้ทั้ง 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ก็คือรับได้เกือบทุกเหรียญนั่นเองครับเพราะมีระบบในการตรวจจับนะครับว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งแปลกปลอมมันก็จะ reject ออกมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญมันก็จะถูกกลืนเข้าไป และจะทำการนะครับเป็นเครดิต ให้ทางผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการซื้อขายปากกาได้นะครับโดยเราจะมีในส่วนตัวสวิตช์กดติดปล่อยดับ1 Channel นะครับ1ตัวตรงนี้ เพื่อนะครับเมื่อหยอดเงินครบแล้วเราสามารถกดสวิตช์นี้และให้ตัวปากกานั้นปล่อยลงมาจากตัวจ่ายปากกาได้นะครับ โดยในส่วนของตัวจ่ายปากกานั้นนะครับในที่เราจะใช้ในส่วนของตัว servo motor ขนาดเล็กครับซึ่งมีแรงบิดสูงครับทำให้ที่การหมุน ในส่วนของตัวจ่ายปากกาก็จะทำให้ปากกานั้นไหลผ่านช่องลงมานะครับ โดยในส่วนของตัว hopper ด้านบนตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการบรรจุปากกาได้หลายเล่มนะครับ ก็จะทำให้ปากกาที่ถูกบรรจุอยู่ด้านบนนั้นไหลลงมาด้านล่างเมื่อตัว servo motor นั้นหมุนนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานหรือวิธีการทดสอบนะครับ ในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนตัวอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับ โดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับ เสียบทางด้านข้างของตัวเครื่องได้เลยนะครับ ใช้กระแสไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์นะครับ เนื่องจากว่าในส่วนตัว servo motor ในการที่มันทำงานเนี่ยนะครับ มันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะครับ ฉะนั้นครับเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของตัวโปรเจกต์นะครับ ก็แนะนำให้ ใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ไม่ต่ำกว่า 2 แอมป์นั่นเองครับนะครับแรงดันไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็จะถูกผ่าน Step Down Converter นะครับ แปลงลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงจอ LCD ESP32 รวมถึง Servo Motor ตัวนี้ และในส่วนของตัวแรงดัน 12 โวลต์นะครับ เราก็จะทำการจ่ายให้กับตัว Cold Receiver เนื่องจากว่าตัว Cold Receiver นั้นทำการนะครับใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์นั่นเองครับ เมื่อเราทำการครับจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ หน้าจอ LCD ของเรานะก็จะทำการติดขึ้นมานะครับเราจะขึ้นคำว่านะครับ Pen Selling นะครับ C ตรงนี้ก็จะเป็นเครดิตนะครับ ก็คือจำนวนเงินที่เราหยอดนะครับ ปกติตรงนี้ครับเรายังไม่สามารถที่จะทำการกดสวิตช์ได้เนื่องจากว่าเรายังนะครับไม่ได้หยอดตังเข้าไป แต่ก่อนที่จะหยอดตังนะครับ เราก็ทำการใส่ในส่วนของตัวปากกาเข้าไปก่อนนะครับ วิธีการใส่นะครับปากกาก็เอานะครับด้ามที่ไม่มีฝาปิดนั้นนะครับ ชิดนะครับที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยปากกานะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ด้ามตรงนี้นะครับชิดกับด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะบางทีปากกามันใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ด้ามที่ไม่มีฝานั้นชิดอยู่ทางด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ สมมุติว่าเราใส่ปากกานะพอแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็จะเตรียมเหรียญเอาไว้สำหรับในการทดสอบ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเหรียญ5ก่อนนะครับ ปากกา1แท่งเท่ากับ5บาทนะครับนะครับแล้วก็ทำการหยอดเหรียญเข้าไปนะครับ ใช้เหรียญ5ก่อนนะครับ เราก็จะดูที่เครดิตตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นเลข5นั้นก็สามารถที่จะทำการกดปากกาออกมาได้นะครับ แล้วก็ทำการกดสวิตช์นะครับ นะครับ นะปากกานะครับของเราก็จะถูกปล่อยออกมาจากตัว hopper นะครับ แล้วก็สามารถใช้นิ้วนะใช้มือนะครับสอดเข้าไปเพื่อหยิบปากกาออกมาได้นั่นเองนะครับ นะครับ ลองเหรียญอื่นดูได้บ้างนะครับอย่างเช่นเหรียญ2บาท อันนี้เราก็ต้องหยอดให้ครบ5บาทก่อนนะครับ ต่อเล่มนะครับถ้าเกิดเราหยอดไม่ครบเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่จ่ายปากกาให้นะครับ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับหาเหรียญบาทอีกเหรียญหนึ่งก่อนนะครับ นะผมเตรียมเหรียญบาทมาแล้วนะครับ นี้เหลืออีก1บาทนะครับอันนี้ตอนนี้หยอดเป็น4บาทแล้วนะครับ ครบ5บาทแล้วนะอันนี้ก็สามารถรับได้ทุกเหรียญนะครับ ก็ลองกดสวิตช์ดูนะครับ ก็จะขึ้นเลสนะครับ นะครับปากกาที่อยู่ในตัวที่เก็บปากกานะครับ มันก็จะไหลออกมานะตามช่องนะครับประมาณนี้นะครับ ลอง10บาทดูบ้างนะครับ ก็จะขึ้น10บาทนะครับ จ่ายปากกาได้2เล่มนะครับ นะครับปากกาทั้ง2เล่มมันก็จะหล่นออกมาพอดีนะครับ10บาท อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องขายปากกาอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญชนิด1สีนะครับจริงๆก็สามารถที่จะนำไปดัดแปลงนะครับเป็น2สี3สีก็ได้โดยการเพิ่มในส่วนของตัว hopper ในการเก็บปากกาในแต่ละสีก็เพิ่ม servo motor ได้นั่นเองส่วนระบบควบคุมก็หลักการการทำงานเดียวกันครับนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องขายปากกาอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญ1สีนะครับควบคุมด้วย ESP 32 ครับผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ